إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความปราณี และความจำเริญได้ประสบแด่ ท่าน ผู้ชม และท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ อายะห์ ที่ โองการที่เรา กำลังที่จะ ทำความเข้าใจ ใน ซูเราะห์ที่สำคัญ ที่สุดในบรรดาซูเราะห์หรือบทต่างๆของอัลกุรอานก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็คืออายะห์ อียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีน นะครับซึ่งอายะห์นี้ก็ถือว่าเป็นอายะห์ที่ มี ความหมาย ในแง่ของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน สองด้านด้านที่หนึ่งก็คือด้านของการเคารพภักดีก็คือนะบุดุ นะครับก็คือการเคารพภักดีการเคารพสักการะการกราบไหว้บูชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียง ผู้เดียว นะครับด้านที่สองก็คืออียากะนัสตะอีนก็คือการขอความช่วยเหลือ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ระบุในอายะห์นี้ นะครับ ในสิ่งที่เราควรที่จะทำความเข้าใจยิ่งขึ้นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวถึง นะบุดูนะครับก่อนนัสตะอีนนะครับก็คือในอายะห์นี้ก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็นนะบุดูก็คือการอิบาดะห์การเคารพภักดีแล้วก็ส่วนที่เป็น อิสติอานะห์ก็คือการขอความช่วยเหลือนะครับประเด็นก็คือว่าอัลลอฮ์ได้ เริ่มด้วยคำว่าอียากะนะบุดูแล้วก็ตามด้วยอียากะนัสตะอีนการนำเอาอิบาดะห์เอาไว้ก่อน นะครับเรื่องของการอิสติอานะห์ก็คือการนำเอาเรื่องของการเคารพภักดี เอาไว้ก่อน การขอหรือการวิงวอนขอหรือการขอความช่วยเหลือเนี่ย มันมีเหตุผลหรือมันมี ประโยชน์ นะครับมีคำสอนอะไรที่เราควรที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ปรากฏว่า มีนักวิชาการ นะครับที่มีความ เชี่ยวชาญในเรื่องของการตัฟซีรกุรอานและก็เชี่ยวชาญในศาสตร์ ของ อิสลามศึกษาในด้านอื่นๆนะครับคนหนึ่งนะครับก็คือท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์อิบนุลกอยยิมอันญาวซียะห์ก็คือเป็นนักวิชาการ นะครับที่ได้ให้รายละเอียด นะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ อียากะนะบุดวะอียากะนัสตัอีนจริงๆแล้วนักปราชญ์คนนี้เนี่ยเป็นนักปราชญ์ที่ มีหนังสือ มีงานเขียนที่เกี่ยวข้องกับอายะห์นี้อายะห์เดียวเนี่ยนะครับมาดาริยุสซาลิกีน เป็นชื่อหนังสือของอิบนุลกอยยิมที่ได้เขียนนะครับในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเนี่ย นะครับเป็นหนังสือที่หนามากนะครับเขียนเกี่ยวกับความหมาย ใจความสาระสำคัญ ประโยชน์นะครับทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับ อายะห์ที่กล่าวถึงอียากะนะบุดวะอียากะนัสตัอีนในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับ ท่านได้แจกแจงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับอายะห์นี้อย่างเดียวนะครับในหนังสือที่ใหญ่โตมากนะครับมีชื่อว่ามาดาริยุสซาลิกีน อิบนุลกอยยิมได้อธิบายถึง หลายๆแง่หลายๆมุม นะที่ เรียกว่าเป็นฟาวาอิด ก็คือเป็นประโยชน์เป็นคำสอนนะครับเป็น เคล็ดลับ ที่เรา สามารถที่จะเรียนรู้นะครับจาก อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นำเสนอในอายะห์สั้นๆนะครับอายะห์นี้ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาเรื่องของการเคารพภักดีนั้นเอาไว้ก่อนเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับอิบนุกอยยิมได้พูดถึงในหลายๆประเด็นนะครับในหลายๆประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ประโยชน์นะครับหรือเหตุผล อย่างหนึ่งนะที่เราควรที่จะเรียนรู้สำหรับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นำเอาอิบาดะห์เนี่ย มาพูดก่อน เรื่องของอิสติอานะห์ก็คือเรื่องของการขอความช่วยเหลือเนี่ยอันที่หนึ่งก็คืออัลฟาอิดะตุลอูลาอันที่หนึ่งก็คืออันนะฮามินบาบิตักดีมิลกอยาตอะลัลวะซาอินท่านบอกว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาเรื่องของนะบุดูเรื่องของการเคารพภักดีเอาไว้ก่อนเรื่องของการขอความช่วยเหลือนัสตาอีนเนี่ยมันเป็นการเอาจุดประสงค์เนี่ยเอาไว้ก่อน เรื่องของสื่อ นะครับมันมี สิ่งที่เป็นจุดประสงค์ก็คืออิบาดะห์ แล้วก็เรื่องของ สื่อ ไปสู่จุดประสงค์ก็คือเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับอิซิลอิบาดะตุกอยะตุลอิบาดอัลลตีคุลิกูละฮาท่านบอกว่าเนื่องจากว่าการ เคารพภักดีเนี่ย นะการเคารพภักดีเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายหรือเป็นเป้าประสงค์ของมนุษย์ นะครับมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อที่จะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์อันนี้ก็มีความชัดเจนในหลายๆอายะห์เช่นอายะห์ที่บอกว่ามาคอลักตุนยินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮ์บอกว่าเราไม่ได้สร้างยิน และมนุษย์เพื่ออื่นใดนอกจากเพื่ออิลลาลิยะบุดูนเพื่อให้พวกเขา มา อิบาดะห์มาเคารพบูชากราบไหว้บูชา ยะบุดูนก็คือกราบไหว้บูชาข้าก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นในอายะนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึง เป้าประสงค์หรือจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกอียากะนะบุดูในอายะนี้โดยนำเอา อิบาดะห์ไว้ก่อนเนี่ยก็เป็นการนำเอาสิ่งที่เป็นจุดประสงค์เนี่ยเอามาไว้ก่อนนะครับส่วนอียากะนัสตาอิน วัลอิสติอานะตุวะซีละตุนอิลัยฮาส่วนการอิสติอานะห์ที่เราแปลว่าการขอความช่วยเหลือเนี่ยที่ เราบอกว่าเราจะขอความช่วยเหลือ นะครับจากพระองค์เท่านั้นนะครับอียากะนัสตาอินเนี่ยอันนี้มันเป็นอะไรเป็นสื่อ นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้เข้าใจว่า อายะห์นี้เนี่ยมีสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นจุดประสงค์และส่วนที่เป็นสื่อที่นำไปสู่จุดประสงค์นะครับจุดประสงค์คืออิบาดะห์นะครับอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับส่วนสื่อที่จะนำไปสู่ การ สื่อ ที่เราจะใช้เพื่อนำไปสู่ จุดประสงค์ก็คืออิบาดะห์นั่นก็คือการขอความช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราได้เข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ไม่สับสนว่า ในชีวิตของเราเนี่ยอะไรที่เป็นจุดประสงค์อะไรที่เป็นสื่อบางทีเราก็จะไปสับสนเอาส่วนที่เป็นสื่อเนี่ยมาเป็นจุดประสงค์เช่นเราก็จะมุ่ง นะครับในเรื่องของการที่จะขออย่างเดียวเอาการขอเนี่ย การวิงวอนการขอความช่วยเหลือเนี่ยเอามาเป็นจุดประสงค์ ในชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับการขอความช่วยเหลือนั้นจริงๆแล้วเป็นสื่อเป็นวะซีละนะครับไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบาดะห์ต่างหากคือการที่เราจะ ต่ออัตต่ออัลเลาะห์เคารพบูชานะครับเชื่อฟังปฏิบัติตามเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์นั่น คือจุดประสงค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ กล่าวอียากะนะบุดูก่อนอียากะนัสตาอีนอิบนุกอยยิมก็บอกว่ามันก็มีความหมายในแง่ของการที่อัลลอฮ์ต้องการที่จะบอกถึงจุดประสงค์ ก่อน อะไรนะก่อนบอกถึงสื่อเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้รู้ว่าอะไรคือจุดประสงค์นะที่เป็นจุดประสงค์ของมนุษย์ นะครับในชีวิตของเขาและอะไรที่เป็นสื่ออย่าได้ไปสับสนเอาไอ้ส่วนที่เป็นสื่อนั้นเป็นจุดประสงค์และเอาไอ้ส่วนที่เป็นจุดประสงค์นั้นเป็นสื่อนะครับ ในประเด็นต่อมาเนี่ยอิบนุกอยยิมบอกว่า ใน ประโยชน์ ในข้อต่อมาเนี่ยอิบนุกอยยิมบอกว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอียากะนะบุดูก่อนอียากะนัสตาอีนเนื่องจากว่าลิอันนะอียากะนะบุดูมุตะอัลลิกุนบิอูลูฮียะติฮิ เพราะว่าคำว่าอียากะนะบุดูเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้อง มันมีความเกี่ยวพันมันมีความสัมพันธ์กับความเป็นอูลูฮียะห์ความเป็นอิละห์ความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อียากะนะบุดูเนี่ยคำเนี่ยมันเป็นคำที่มีความ เกี่ยวข้องกับความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเป็นพระเจ้าในที่นี้ก็คือความเป็นพระเจ้าผู้ ที่จะได้รับ การกราบไหว้บูชาได้รับการเคารพสักการะ นะครับจากมนุษย์นะครับวัสมุฮูอัลลอฮ์นามชื่อ ตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับอูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์ก็คือนามชื่ออัลลอฮ์ นะครับซึ่งอัลลอฮ์ก็ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์เริ่มต้นด้วยนามชื่อของพระองค์ก็คืออัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์ที่เป็นนามชื่อของพระองค์นั้นเป็นนามชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นอูลูฮียะห์ความเป็นอูลูฮียะห์ในที่นี้หมายถึงความเป็นผู้ที่จะต้องได้รับการกราบไหว้บูชา เป็นผู้ที่จะต้อง มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเคารพภักดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอียากะนะบุดูจึง อัลลอฮ์จึงเอาไว้ก่อนนะครับว่าอียากะนัสตาอีนมุตะอัลลิกุนบิรูบูบิยะติฮิส่วนคำว่าอียากะนัสตาอีนเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวข้องกับความเป็นร็อบของอัลลอฮ์ นะครับ ความเป็นร็อบของอัลลอฮ์ก็คือความเป็นพระผู้อภิบาลของอัลลอฮ์นะครับมันมีอยู่สองด้านนะครับด้านที่หนึ่งตะกี้พูดถึงก็คือความเป็นพระเจ้าผู้ได้รับการ กราบไหว้บูชานะก็คือเรียกเป็นอูลูฮียะห์ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือความเป็นรูบูบียะห์ก็คือความเป็นพระผู้อภิบาลความเป็นผู้ที่ ผู้สร้างนะครับผู้ให้ผู้บริหารนะครับผู้ให้บังเกิดผู้ เลี้ยงดูผู้จัดการอะไรทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคำว่ารูบูบียะห์นะครับที่เราเรียกว่าเตาฮีดรูบูบียะห์ ในอียากะนัสตาอีนเนี่ยในคำนี้เนี่ย เป็นคำที่มีความเกี่ยวข้องกับรูบูบียะห์วัสมุฮูอัรร็อบ นามชื่อของอัลลอฮ์ในแง่นี้ก็คือร็อบ นะครับฟะกัดดะมะอียากะนะบุดูอะลาอียากะนัสตาอีนกะมากัดดะมะอิสมัลลอฮิอะลาร็อบฟีอาวลิซูเราะห์ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง เอ่ยอียากะนะบุดู นะครับก่อนอียากะนัสตาอีน เหมือนกับหรือเช่นเดียวกับที่อัลลอฮ์ได้ กล่าวนามชื่อของอัลลอฮ์ ก่อนนามชื่อร็อบนามชื่อของอัลลอฮ์ก็คือบิสมิลลาห์อัลลอฮ์กล่าวนามชื่อของพระองค์ก็คืออัลลอฮ์ก่อนร็อบบิลอาลามีนบิสอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับในข้อในวรรคนี้ก็จะมีนามชื่อของอัลลอฮ์อยู่สองส่วนส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งก็คืออัลลอฮ์ที่อยู่ในคำว่าลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ก็คือ การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิ์ แด่อัลลอฮ์นี่ก็คือนามชื่อแรกนะครับแล้วก็ร็อบบิลอาลามีนพระผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลจักรวาลเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อัลลอฮ์ พูดถึงนามชื่อของพระองค์ด้วยคำว่าอัลลอฮ์ก่อนนามชื่อร็อบ มันก็มาสอดคล้องกันกับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์นี้โดยการพูดถึงอียากะนะบุดูซึ่งเกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ ก่อนอียากะนัสตะอีนที่เกี่ยวข้องกับร็อบนะครับเพราะว่า คำว่าอัลลอฮ์ที่เป็นนามชื่อ กับคำว่าร็อบมันก็จะมี ความสัมพันธ์นะครับในเชิงเตาฮีดเนี่ยอยู่สองด้าน ที่อะไรนะที่แตกต่างกันคำว่าอัลลอฮ์นั้นก็จะมี ความสัมพันธ์ในแง่ของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแง่ของการเคารพภักดีส่วนคำว่าร็อบนั่นหมายถึงความสัมพันธ์ นะครับในการ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการสร้างในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการอภิบาลนะครับเพราะฉะนั้นอียากะนะบุดูอียากะนัสตาอีนที่ ท่านอิบนุลกอยยิมได้ให้ รายละเอียดให้เราได้ทราบตรงนี้ก็มีความ สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะได้ อะไรนะได้เข้าใจนะครับในข้อความในอายะนี้ว่าอียากะนะบุดูนั้นมันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่เรา ให้ความ อิบาดะห์ให้การอิบาดะห์ให้การเคารพบูชาอิบาดะห์กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์ นะครับในฐานะที่พระองค์นั้นเป็น อัลลอฮ์เป็นมะบูดเป็นผู้ที่ มีสิทธิ์ นะครับ หรือทรงสิทธิ์ในการที่จะได้รับการเคารพบูชา กราบไหว้จากมนุษย์นะครับส่วนอียากะนัสตาอีนเนี่ยที่เราแปลว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือทำไมเราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เพราะว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างไงเพราะว่าอัลลอฮ์เป็นผู้บริหารอัลลอฮ์เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอความช่วยเหลือ เราในฐานะที่เป็นผู้ถูกสร้างเป็นผู้ที่ถูกบังเกิดเป็นผู้ที่ถูกจัดการเนี่ยเราก็จะต้องขอกับผู้ที่เป็นผู้จัดการนะครับนั่นก็คือเหตุผลในการที่บอกว่าอียากะนัสตะอีนเนี่ยที่เราแปลว่า เราขอความช่วยเหลือ จากพระองค์เท่านั้นเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของ ความเป็นพระผู้อภิบาลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงการที่เรานั้นให้เอกภาพนะครับให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ว่าพระองค์เป็น ผู้เดียวนะครับที่เราจะ อะไรนะที่เราจะให้ความ ที่เราจะขอที่เราจะวิงวอนนะครับในประเด็นต่อมาเนี่ยท่านอิบนุกอยยิมได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าในประเด็นต่อมาเนี่ยท่านบอกว่าแต่การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวคำอียากะนะบุดูก่อนอียากะนัสตะอีนเนี่ยท่านบอกว่าอันนะอียากะนะบุดูกิสมุรร็อบ นะครับคำว่าอียากะนะบุดูเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นส่วนของอะไรนะเป็นส่วนของร็อบฟะกานะมินัชชัตริลอาวลอัลลซีฮุวะซะนาอุนอัลลอฮิตะอาลาลิกานีเอาลาบิฮิ ก็เป็นส่วนแรกนะครับที่เป็นการสรรเสริญนะครับ ที่เราจะต้องสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนว่าอียากะนัสตะอีนเนี่ย มันเป็นกิสมุลอับมันเป็นส่วนของมนุษย์นะครับส่วนอียากะนะบุดูเป็นส่วนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับส่วนคำว่าอียากะนัสตะอีนเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นอับเป็นส่วนของมนุษย์นะที่มนุษย์จะขอความช่วยเหลือฟะกานะมินัชชัตริลลซีละฮูวะฮุวะอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมอิลาคิรเพราะฉะนั้นในส่วนของมนุษย์ตรงนี้ที่มนุษย์จะขอความช่วยเหลือเนี่ยก็จึงเป็นส่วนที่จะเกี่ยวข้องนะครับ กับอายะห์ต่อจากนั้นก็คือคำว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนจนกระทั่งถึงจบ ซูเราะห์นี่ก็จะพบว่าส่วนนี้เป็นส่วนของการขอซึ่งสืบเนื่องมาจากคำว่าอียากะนัสตะอีน พระองค์เท่านั้นที่เราจะ วิงวอนขอความช่วยเหลือและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็จะพูดถึงเรื่องของการขอความ อะไรนะขอความ ขอฮิดายะห์ก็คือ ขอ ทางนำนะครับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พระองค์นั้นได้ประทานทางนำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสองส่วนนะครับที่ อิบนุกอยยิมต้องการที่จะให้เราได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าในส่วนของอียากะนะบุดูนั้นเป็นส่วนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงสิทธิ์ในการที่จะได้รับการอิบาดะห์ส่วน อียากะนัสตะอีนเนี่ยเป็นเรื่องของการขอเป็นเรื่องของการวิงวอนเป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มนุษย์นั้นเมื่อมีความทุกข์เมื่อมีธุระเมื่อมีสิ่งที่ จะต้องขอความช่วยเหลือมนุษย์ก็จะต้องมีความศรัทธา ว่า ผู้ที่จะช่วยเหลือเขาเนี่ยผู้นั้นเป็นใครนะครับ ผู้นั้นก็จะต้องเป็นร็อบนะครับผู้นั้นก็จะต้องเป็นพระผู้อภิบาลซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นถึงความต่อเนื่องของอัลกุรอานในซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพูด หลังจากนั้นถึงเรื่องของการขอ การวิงวอนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมที่บอกถึงการที่ มนุษย์นั้นจะขออะไรขอ ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ทรงชี้นำ เขาไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงนะครับเวลาวันนี้ได้หมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์คงได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์